สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นกับสิพามาเบิ่งของนะครับบ่าวอีสานได้สั่งของจาก Lazada นะครับ ของที่บ่าวอีสานสั่งก็ได้มาฮอดแล้วเนาะครับเดี๋ยวบ่าวอีสานสิแกะให้เบิ่งเนาะครับว่าของข้างในคือหยังเนาะครับ เฮามาแกะกล่องเลยเนาะครับ นะครับของเฮากะข้างในกะ อันนี้เนาะครับเป็นเครื่องชาร์จนะครับเครื่องชาร์จแบตรถยนต์นะครับเครื่องชาร์จแบตนะครับ ชาร์จได้ทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็แบตรถยนต์นะครับเป็นเครื่องชาร์จอัจฉริยะนะครับ บ่าวอีสานได้สั่งมาจาก Lazada นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในเลยนะครับ มาดูข้างในเลยนะครับ ข้างในก็เครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องนะครับแล้วก็มีพัดลมด้วยนะครับเครื่องชาร์จนะครับเครื่องก็ไม่ใหญ่มากนะครับเครื่องก็ไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวบ่าวอีสานจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ท่านใดที่มีรถนะครับสมควร ที่จะซื้อไว้นะครับเผื่อวันไหนนะครับแบตหมดนะครับก็จะได้เสียบไว้นะครับ ชาร์จแบตไว้นะครับ บ่าวอีสานจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ บ่าวอีสานลองเสียบปลั๊กนะครับก็ เสียบปลั๊กแล้วนะครับก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวบ่าวอีสานจะไปลองกันรถอีกทีนะครับ เป็นหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะครับ ถ้าวันไหนนะครับบ่าวอีสาน เอาไปลองใช้ดูนะครับถ้าได้ผลยังไงบ่าวอีสานจะ เอามาลงเอาคลิปมาลงให้ดูนะครับอีกทีนะครับ วันนี้บ่าวอีสานก็มารีวิวของนะครับที่สั่งจาก Lazada นะครับเป็น ที่ชาร์จแบตนะครับอัจฉริยะนะครับอัจฉริยะนะครับ ก็จะมีคู่มือให้ด้วยนะครับคู่มือการใช้นะครับ ท่านไหนที่แบตรถยนต์นะครับเริ่ม เก่าแล้วนะครับก็ ซื้อไว้นะครับซื้อไว้แบบติดรถไว้ติดบ้านไว้นะครับ นะครับมีคู่มือให้ด้วยนะครับ บ่าวอีสานก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าวันไหนบ่าวอีสานนำไปใช้งานนะครับเดี๋ยวบ่าวอีสานจะเอาคลิปมาลงอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขอตัวลาก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ